โหรดังทักแรง จับตาช่วงปลายปี เศรษฐกิจทรุดจากภัยสงครามต่างประเทศ ทุกอย่างจะแพงขึ้น ทำนายโดย โหรวสุ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ เดินทางมาถึงช่วงกลางปี 2567 กันเรียบร้อยแล้ว หากพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจในปีนี้ เรียกได้ว่าขยับดีขึ้นมาเรื่อยๆ จากปีก่อนๆ ที่โลกเราได้ประสบปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ยังจำกันได้ไหมว่าช่วง 3-4 ปีเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกเกิดการชะงัก หลายกิจการพากันปิดตัวลง ซึ่งมาในปีนี้ 2567 สถานการณ์ดีขึ้นอย่างมากการท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติก็มีเข้ามามากขึ้น เวลาที่เหลือ 6 เดือนหลังของปี 2567 ดวงเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาเช็คกันเลยค่ะ ดวงเศรษฐกิจไทย 2567 เศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงต้นปี ถือว่าในจุดที่ทรงๆ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เพราะดวงเมือง ราหูเพิ่งย้าย และดาวเสาร์ยังโคจรเดินหน้าไม่เต็มที่ ส่งผลให้ประชาชนจะมีปัญหาเรื่องการทำมาหากินที่ไม่ค่อยสะดวก ธุรกิจ SME อาจจะยังมีกำไรน้อย และกำลังซื้อในประเทศยังไม่เพิ่มขึ้น อีกทั้งดอกเบี้ยเงินกู้และหนี้สาธารณะจะทำให้รัฐบาลมีข้อจำกัดเรื่องการดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยในช่วง 3 เดือนแรกคือเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ถือว่าเป็นช่วงที่คนในประเทศจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจแย่ ไม่ฟื้น มีปัญหาเรื่องการค้าขาย การลงทุน ตลาดหุ้นยังไม่ดี ราคาที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ทรงตัว และประชาชนมีปัญหาหนี้เสีย โดนยึดรถและที่อยู่อาศัยเยอะ ซึ่งบริษัทขนาดใหญ่ที่ทำธุรกิจและมีปัญหาเรื่องการเงินและหนี้สินมาตั้งแต่ปี 2566 ต้องระวังมากเป็นพิเศษ เพราะจะมีความเสี่ยงพอสมควรที่ธุรกิจจะมีปัญหาหรือล้มละลาย ถือว่าเศรษฐกิจช่วง 3 เดือนแรกของปี 2567 ค่อนข้างแย่จัดเป็นบททดสอบของประชาชน นักธุรกิจ นักลงทุน และรัฐบาลที่ต้องผ่านไปให้ได้ ทว่าพอเข้าช่วงเดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว และการลงทุนจะเริ่มส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น โดยเริ่มต้นจากกระแสธุรกิจการท่องเที่ยวจะกลับมาดีอีกครั้ง หลังจากปัญหาโควิดปี 2563 ที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยตกไป ปีนี้การท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นกระแสทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ซึ่งจะตามมาด้วยการลงทุนของชาวต่างชาติ รวมไปถึงตลาดหุ้นของประเทศก็จะค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆ จนถึงช่วงกลางปีที่ตลาดหุ้นของประเทศไทยอาจจะมีมูลค่าการซื้อขายและการลงทุนจากต่างประเทศพุ่งสูงสุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ผลกระทบที่ต้องระวังคือราคาสินค้า อาหารการกิน และที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น รัฐบาลจะต้องเริ่มประกาศขึ้นค่าแรงทันทีในช่วงกลางปี เพราะถ้ารัฐบาลไม่ขึ้นค่าแรง หรือออกกฎหมายใหม่ๆ เข้ามาควบคุม ดูเรื่องการลงทุน และการเกิดธุรกิจประเภทใหม่ๆ ที่กำลังได้รับความนิยม จะส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้น ระหว่างคนรวยกับคนจน รวมถึงจะมีปัญหาเรื่องอาชญากรรมและการฉ้อโกงตามมาจำนวนมาก ซึ่งผลที่สุดก็คือ ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเสียหายและเศรษฐกิจโตแบบไม่ยั่งยืน ช่วงกลางปีเศรษฐกิจของประเทศไทยจะดีกว่าช่วงต้นปีมาก และอาจจะดีกว่าช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำ เพราะจะมีการออกธนบัตร เหรียญ และเงินบาทแบบใหม่เข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ กระตุ้นให้ประชาชนมีกำลังซื้อ อีกทั้งนโยบายด้านภาษีต่างๆ จะมีออกมาช่วยกระตุ้นให้ประชาชนสามารถเป็นเจ้าของบ้านหรือรถยนต์ได้ในราคาที่ถูกกว่าเดิม ทั้งนี้รัฐบาลก็ยังประมาทไม่ได้ เพราะในช่วงปลายปีรัฐบาลจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องตลาดหุ้น การลงทุนจากต่างประเทศ และอาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเรื่องการเข้ามาลงทุนของชาวต่างชาติใหม่ ไม่เช่นนั้นราคาที่ดินจะพุ่งสูงขึ้นจนเกินกว่ากำลังซื้อของคนในประเทศไทย นอกจากนี้บริษัทธุรกิจอสังหาในไทยบางแห่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน จนถูกบริษัทชาวต่างชาติเทคโอเวอร์ไป ส่งผลให้คนไทยมีปัญหาเรื่องการซื้อที่อยู่อาศัย ประกอบกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูง และรัฐบาลยังเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนไม่ทัน การลงทุนของชาวต่างชาติที่เข้ามามากๆ อาจกลายเป็นการเปิดช่องให้คนต่างชาติเข้ามาครอบงำธุรกิจคนไทยได้ง่าย และการแก้ไขกฎหมายเรื่องการลงทุนของชาวต่างชาติ หรือการออกกฎหมายควบคุมนักท่องเที่ยว ก็อาจทำให้รัฐบาลไทยมีปัญหากับนโยบายการค้าและขัดแย้งกับชาติมหาอำนาจอย่างเลี่ยงไม่ได้ ช่วงปลายปีเศรษฐกิจจะตกลงจากช่วงกลางปี เพราะธุรกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวจะมีปัญหาจากความขัดแย้งกับต่างชาติ ซึ่งอาจรวมถึงชาติมหาอำนาจต่างๆด้วย รวมถึงปัญหาเรื่องของสงคราม ความขัดแย้งที่อยู่นอกประเทศ ก็จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและการลงทุนช่วงปลายปี ช่วงนี้รัฐบาลจึงควรหันมาเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ประชาชน สนับสนุนธุรกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวภายใน ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ คนที่มีเหตุให้ต้องเดินทางไกล หรือต้องขึ้นยานพาหนะที่เป็นเครื่องบินและเรือต้องวางแผนการเดินทางให้รอบคอบ และเผื่อเวลาเกิดเหตุดีเลย์หรือมีเรื่องฉุกเฉินไปด้วย เพราะดวงเมืองช่วง2 เดือนนี้เกือบทุกลัคนาราศีจะได้รับผลกระทบจากดาวอังคาร ดาวเสาร์และราหูที่โคจรไม่ปกติ ส่งผลทำให้มีหลงทาง เกิดอุปสรรค หรือมีอุบัติเหตุในการเดินทางไปไหนมาไหน เรียกว่าแทบจะโดนกันทุกคนที่อยู่ประเทศไทย รวมถึงคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วย เพราะเป็นดวงโลกที่ส่งผลกระทบหมด ลองสังเกตข่าวอุบัติเหตุทางเครื่องบิน ช่วงเดือนที่ผ่านมาดู จะมีข่าวอุบัติเหตุ ปัญหาจากเครื่องบิน ตลอด2 เดือนที่ว่ามานี้ ก็ยังคงต้องระวัง ไม่ต่างจากเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ก็มีราศีที่ต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษ เพราะค่อนข้างจะส่งผลโดยตรง เนื่องจากมีดวงต้องเดินทางในช่วงนี้ที่มีปัญหาพอดี อย่างผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ กัน ตุล ยิ่งต้องระวังมากเป็นพิเศษ เพราะเป็นราศีที่จะเสียทรัพย์ มีเหตุให้เกิดความทุกข์จากการเดินทางไกลไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือขึ้นยานพาหนะแล้วมีปัญหาง่าย ถ้าขับรถยนต์ที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นประจำ แนะนำให้ต่อประกันภัยชั้นหนึ่ง แบบที่ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง เผื่อเกิดยางแตกยางแบน รถเสีย เคลื่อนที่ไม่ได้ จะได้มีคนช่วย และตรวจสอบลมยาง น้ำหล่อเย็น และอุปกรณ์ทุกอย่างในรถยนต์ให้พร้อมเสมอส่วนถ้าต้องการเดินทางด้วยเรือหรือเครื่องบิน แนะนำให้ซื้อประกันการเดินทาง วางแผนการเดินทางล่วงหน้า เพื่อเกิดปัญหาดีเลย์หรือมีความล่าช้า เช่น เวลาที่วางแผนบินไปกลับ ควรไปก่อนถึงเวลาเช็คอินสัก 3-4 ชั่วโมง และถ้าจะมีธุระหรือนัดหมายงานอะไร หลังจากเดินทางด้วยเครื่องบิน ควรเผื่อเวลาไว้อย่างน้อย สัก 8-12 ชั่วโมงเช่น ถ้าเครื่องบินถึงที่หมายช่วงเช้า เวลานัดคุยงานช่วงบ่ายวันนั้นเลย ระวังจะมีปัญหาดีเลย์หรือไปไม่ทันนัดหมาย ควรจะนัดเป็นช่วงค่ำ หรือช่วงวันถัดไปเลยจะดีที่สุด ส่วนคนที่เกิดลัคนาราศีเมษ ราศีมังกร ราศีมีน ระวังจะขับรถหลงทาง จำทางผิด รวมไปถึงถ้าจะจองการเดินทางด้วยเครื่องบิน ให้เช็คสายการบิน เวลาขึ้นบินให้ถูกต้อง เพราะอาจจะจองผิด รวมไปถึงไม่ควรหิ้วกระเป๋าไปหลายใบ หรือพกสัมภาระไปมากๆ พวกของใช้จำเป็น ควรพกติดตัวไว้เสมอ เพราะมีสิทธิ์ที่จะหลงลืมทำหาย เช่นกระเป๋าเดินทาง เวลาไปต่างประเทศ และต้องมีเปลี่ยนสายการบินระหว่างทาง ระวังกระเป๋าเดินทางของตัวเองหาย หรือไปไม่ถึงที่หมายพร้อมกัน ควรวางแผนเผื่อปัญหาตรงนี้ไว้ด้วย จะได้เดินทางไปทำงาน หรือท่องเที่ยวได้สนุกขึ้น โดยโหรวสุ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ